สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nadia Channel นะคะ วันนี้เดี๋ยวจะมาลองทำ Dark Chocolate Energy Ball กันค่ะ เนื่องด้วยนะคะเกิดอยากแบบจะได้ขนมนะคะเอาไว้ทานตอนเวลาว่างๆแล้วก็รู้ตัวเองเนี่ยรู้สึกแบบไม่ได้ผิดมากนะคะที่จะทานขนมเนาะแล้วตัวเองเนี่ยก็เป็นคนชอบทานช็อคโกแลตมากๆเราก็เลยมานั่งคิดว่าจะทำยังไงที่จะแบบกินช็อคโกแลตบวกกับขนมอะไรที่มันออกแบบหวานๆที่มันคือกินแล้วรู้สึกแบบ feel good อะค่ะหลังอาหารหรือว่าแบบบางทีแบบว่าหิวๆหรือทานเป็นอาหารว่างเงี้ยมาดูส่วนผสมของเรากันก่อนเลยดีกว่านะคะว่ามีอะไรบ้างส่วนผสมแรกก็คืออย่างที่บอกก็จะมีในส่วนของข้าวโอ๊ตนะคะทุกคนสามารถที่จะเลือกใช้ข้าวโอ๊ตแบบไหนก็ได้นะคะของเนื้อจะเป็น instant ข้าวโอ๊ตเนาะเอ่อ instant oat ก็คือเป็นแบบชนิดละเอียดนะคะ อันนี้ก็จะหาซื้อได้ทั่วไปราคาตัวนี้ไม่ได้แพงมากนะคะไม่ถึงร้อยแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของเมล็ดอัลมอนด์นะคะก็จะเป็นเอ่อ เอาแบบอบเรียบร้อยแล้วแต่ว่าเอาแบบไม่มีเกลือโรยนะคะมันก็จะได้เป็นรสชาติที่แบบว่าดั้งเดิมนะคะหรือใครอยากจะใช้ถั่วชนิดอื่นก็ได้นะคะชอบกินแบบไหนก็ใส่แบบนั้นได้เลยนะคะอันนี้ก็จะช่วยในเรื่องของความกรอบหอมมันนะคะของอัลมอนด์ต่อไปนะคะก็จะเป็นในส่วนของกราโนล่านะคะกราโนล่าก็เราก็เลือกยี่ห้อตามที่เราชอบได้เลยเดี๋ยวเลือกเป็นดาร์กช็อคโกแลตนะคะเพราะว่าวันนี้เราจะทำดาร์กช็อคโกแลตเอ่อ Energy Ball กันนะคะก็เลยจะใช้เป็นตัวดาร์กช็อคโกแลตกราโนล่านะคะตัวนี้มันก็จะมีเม็ดอัลมอนด์มาให้อยู่แล้วด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วก็ในส่วนที่สำคัญก็คือเราจะใช้ตัวอินทผลัมธรรมชาตินะคะไร้เมล็ดนะคะตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของเอ่อให้ความหวานตามธรรมชาตินะคะแทนน้ำตาลนั่นเองค่ะต่อไปก็จะเป็นผงโกโก้นะคะผงโกโก้นี้เดียจะใช้เป็นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะเพื่อใส่เข้าไปให้มันมีความหอมมีความรสชาติใครชอบแบบเข้มข้นก็ใส่ไปเยอะๆเลยต่อมาก็คือจะเป็นในส่วนของโปรตีนนะคะโปรตีนเนี่ยก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะว่าจะใช้ยี่ห้อไหนจะใช้เป็นตัวโปรตีนธรรมดาที่ทำจากนมวัวก็ได้หรือว่าจะเป็นโปรตีนที่ทำจากเป็น plant protein อย่างที่เดียเลือกทานอันนี้ก็คือจะเป็น plant protein นะคะคนที่เป็นวีแกนก็คือสามารถที่จะทานได้เนาะตัวนี้ก็คือจะเป็นมีโปรตีนเนี่ยสิบห้ากรัมได้ทานสองสกู๊ปเนาะแต่ว่าวันนี้เดียจะใส่ นิดหน่อยนะคะเพื่อให้มันมีความแบบสารอาหารครบถ้วนใน Energy Ball หนึ่งลูกนั่นเองค่ะ แล้วก็ส่วนอีกส่วนหนึ่งนะคะที่เดียเพิ่มเข้ามานะคะเพื่อให้ได้สารอาหารเพิ่มขึ้นก็คือในส่วนของอินูลิน อินูลินก็คือมันเป็นพรีไบโอติกชนิดหนึ่งนะคะพรีไบโอติกก็คือ ตัวอาหารของเจ้าแบคทีเรียที่อยู่ในร่างกายของเรานั่นเองค่ะ พอเราทานพวกพรีไบโอติกเข้าไปเยอะๆเนี่ย มันก็จะทำให้เจ้าแบคทีเรียในร่างกายของเราเนี่ยสามารถที่จะมีอาหารทานนะคะ แล้วก็เจริญเติบโตได้ดี แล้วเจ้าแบคทีเรียที่ดีในร่างกายของเราก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยขับถ่ายได้สะดวกนั่นเองค่ะ ตัวนี้เนี่ยนอกจากจะมีอินูลินแล้วนะคะ ก็ยังมีในส่วนของวิตามินซีด้วยค่ะ จากพวกเชอร์รี่แล้วก็เบอร์รี่ต่างๆนะคะ เดี๋ยวเรามาลองทำเลยค่ะ เอาละค่ะ ก็เริ่มจากใส่ส่วนประกอบนะคะ เริ่มจากเป็นตัวข้าวโอ๊ตก่อนเนาะ เดี๋ยวจะใส่ข้าวโอ๊ตไปก่อน จะบอกว่าเดียไม่ได้ตวงนะคะ เดียก็คือจะกะเอาเนาะ ใส่อีกนิดนึง โอเค หลังจากนั้นเราก็จะใส่ตัวนี้ค่ะ กราโนล่านะคะ กราโนล่าเนี่ยในนี้มันจะมีอัลมอนด์อยู่แล้ว อันนี้ก็กะเอาเหมือนกัน โอเค ชอบเยอะก็ใส่เยอะนะคะ เม็ดอัลมอนด์นะคะ เมล็ดอัลมอนด์เพิ่มตามใจชอบ ชอบเยอะชอบน้อยก็ใส่ไปได้เลยนะคะ อืม หอมมากเลยอ่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใส่ตัวอินทผลัมค่ะ อินทผลัมก็จะใส่ประมาณ สี่ถึงห้า เม็ดนะคะ อันนี้เนี่ยเขาจะไร้เมล็ดอยู่แล้วเนาะ ก็ง่ายกับเรานิดนึงนะคะ ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ประมาณไม่ใช่เม็ดนะ ก็คือใส่ประมาณแบบหั่นครึ่งก็คือประมาณสี่ห้าชิ้น แล้วก็ผงโกโก้ตามใจชอบเลยจ้า ผงโกโก้เดี๋ยวก็จะใส่ไปประมาณ อ่า หนึ่งช้อน สองช้อนชา เพราะว่าเดียเป็นคนที่แบบทานพวก เอ่อ คาเฟอีนมากไม่ได้ใจมันสั่น <laughs> ก็เลยจะใส่ให้พอแบบมีรสชาติแต่คือแบบชอบดาร์กช็อกโกแลตไง อ่ะต่อไปนะคะจะใส่ผงโปรตีน ผงโปรตีนนะคะ เดี๋ยวก็จะใส่ไปสักหนึ่งสกู๊ปนะคะ คือตัวโปรตีนเนี่ยมันก็จะมีกลิ่นนิดนึงเนาะ กลิ่นแบบกลิ่นแบบโปรตีนนะคะ ต่อไปก็จะเป็นอินูลินนะคะ สีมันจะเป็นออกสีอย่างนี้เลย นะคะ อันนี้เดี๋ยวจะใส่ไปหนึ่งช้อนนะคะ ก็คอยเขย่าเขย่านะคะ ส่วนผสมให้มันแบบ ปั่นให้ละเอียดเลยนะคะ ระหว่างนี้นะคะ เดี๋ยวจะทำการละลายตัวช็อกโกแลตบาร์นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาปั่นกันต่อนั่นเองค่ะ หน้าตามันก็จะแบบเริ่มละเอียดนิดนึงแล้ว ช็อกโกแลตของเราก็เริ่มที่จะละลายแล้วนะคะ อ่า เราก็ละลายตัวช็อกโกแลตตัวนี้ไว้ ตัวนี้มันจะเป็นตัว dip นะคะ คือเดียจะไม่ใช้เป็นแบบ choc chip เดียจะใช้เป็นแบบ ตัวที่เดียชอบจริงๆอะค่ะ ก็คืออย่างยี่ห้อที่เดียบอกที่เดียซื้อมาก็คือจะเป็นตัว ยี่ห้อนี้เนาะ ของ Swiss นะคะ ช็อกโกแลตที่อร่อยที่สุดก็คือจะต้องเป็นของ Swiss นั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ dark chocolate แต่เดียจะเลือกที่มันเป็นมีน้ำตาลเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะคะ สำหรับใครที่กลัวอ้วนจริงๆนะคะ เพราะว่าตัวนี้น้ำตาลมันก็ค่อนข้างสูงเหมือนกัน ห้าสิบสี่ กรัมเนี่ยเนาะ แล้วก็พลังงานทั้งหมดทั้งแท่งเนี้ยมันอยู่ที่หกร้อยหกสิบนะคะ กิโลแคลอรี่ น้ำตาลเยอะมันก็คือจะมีความหวานของน้ำตาลเยอะทีนี้เนี่ยถ้าเกิดใครที่กลัวอ้วนนะคะ ก็ให้เปลี่ยนจากตัว Swiss Classic ตัวนี้ไปเป็นแบบที่มันเป็นช็อกโกแลต เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แบบนั้นไปเลยนะก็คือจะเข้มแล้วก็ขมก็คือน้ำตาลจะน้อยนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือส่วนผสมนะคะที่เราเอาไปปั่นนะคะ ทีนี้ถ้าเราจะชอบแบบให้มันละเอียดก็ปั่นนานๆหน่อยเนาะ มันก็จะละเอียดขึ้น โอเค ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้ไปใส่ในชามผสมกันค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เทส่วนผสมนะคะ จากตัวนี้ลงไปในชามผสมได้เลย อ่า เนี่ยลืมบอกไปอย่างหนึ่งค่ะว่าส่วนผสมที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือเจ้านมอัลมอนด์นั่นเองค่ะ นมอัลมอนด์เนี่ยเป็นนมแบบเราเลือกมาเป็นแบบ unsweetened นะคะ เป็น original ก็คือมันจะไม่หวานเลยนะคะ แล้วก็จะมีความหอมของอัลมอนด์นั่นเองค่ะ เพราะว่าตัวนี้เราจะทำเป็นช็อกบอลที่มีส่วนผสมของอัลมอนด์อยู่ เราก็เลือกใช้นมนะคะ เป็นอัลมอนด์บีทหรือใครจะใช้นมอย่างอื่นก็ได้นะคะ ซึ่งเดียก็แนะนำว่าตัวนี้เนี่ยมันให้พลังงานที่ไม่เยอะนะคะ แล้วก็ไม่มีน้ำตาล แล้วก็แถมว่ามีประโยชน์ด้วยนะคะ ตัวนี้เนี่ยมันจะมีวิตามิน E ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ วิตามิน E ก็มีประโยชน์ต่อร่างกายของเรามากเลยนะคะ ก็เลือกใช้ตัวนี้ค่ะ เพื่อเอาไปทำให้มันแบบ มีความเป็น texture นะคะ สามารถที่จะปั้นได้เนาะ ให้มันหนืดๆ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปใส่นมอัลมอนด์กันค่ะ เวลาใส่นะคะ ให้เราค่อยๆใส่เนาะ ตัวนมอัลมอนด์เนี่ยค่อยๆใส่ลงไปก่อนนะคะ แล้วก็คนก่อน นะคะ คนส่วนผสมก่อนนะคะ เพื่อ เอ่อ ถ้าใส่เยอะเกินไปเนี่ย เดี๋ยวมันจะ เหลวเกินไปนั่นเองค่ะ ก็คือเราพอใส่ให้มันแบบ มีความหนืดหนืดนะคะ หนืดหนืดของตัว เอ่อ บอลนะคะ ช็อกบอล โอเค เราก็ผสมกันนะคะ มันก็จะแบบ ค่อยๆคนไปเรื่อยๆ โอเคค่ะ ทีนี้เราก็ได้แล้วนะคะ หน้าตาของมันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็คือมันจะมีความเหนียวแบบนี้เลยค่ะ เหนียวหนึบๆเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาปั้นตัวเนี้ยให้เป็นก้อนกลมๆกันค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปดิปช็อคโกแลตอีกทีหนึ่งก็จะเสร็จแล้วค่ะ อ่า วิธีการนะคะ เดี๋ยวก็จะใช้ตัว เอ่อ ที่ตักไอศครีมนะคะ มาเป็นตัว ตวงวัดนั่นเอง เพราะว่าเดี๋ยวลูกมันก็จะไม่เท่ากันเนาะ นะคะ เดี๋ยวก็จะตักมาประมาณนี้ แล้วก็บีบใส่มือเราเนี่ยแหละค่ะ ปุ๊บ แล้วเราก็ทำการ ปั้นนั่นเอง มันก็จะเนียนๆแบบนี้เลยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นี่เอง มาค่ะ ถึงขั้นตอนที่สำคัญนะคะ หลังจากที่เราปั้นตัวช็อกโกบอลไปแล้วนะคะ มีได้เมื่อกี้ที่เดียทำนะคะ ได้หมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ลูกนะคะ แล้วก็แถมลูกเล็กมาอีกหนึ่งลูกนั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้นะคะ ไป dip กับช็อกโกแลตนะคะ ในส่วนของตัว dip เนี่ยจริงๆแล้วนะคะ สามารถที่จะทำได้หลายอย่างนะคะ ไม่จำเป็นจะต้อง dip กับตัวช็อกโกแลตเหลวนะคะ อาจจะใช้ตัวนะคะเป็นโกโก้ผงนะคะ dip ไปเลยก็ได้นะคะ ตัวนี้ก็จะทำให้ลดพลังงานลงไปได้เยอะนะคะ แต่เราเน้นความอร่อย <laughs> นะคะ เหมือนทานโฟเรโร่อะค่ะ ก็คือเราต้องการให้มันแบบช็อกบอลของเราเคลือบช็อกโกแลตนะคะ ก็เอาไปเคลือบช็อกโกแลตกันดีกว่านะคะ เพื่อความอร่อยเนาะ เพื่อความฟินของเราไปค่ะ วิธีการก็ไม่มีอะไรมากนะคะ แค่เอาตัวนี้นะคะ ลงไปเลยค่ะ ค่อยๆกิ้งนะคะ ค่อยๆกิ้งเนาะ ค่อยๆกิ้ง อ่า ปุ๊บ มันก็จะเคลือบช็อกโกแลตนะคะ ปุ๊บ แล้วก็ค่อยเอาขึ้นมานะคะ แล้วก็มาวางที่ถาดเหมือนเดิม ทาด้าได้แล้วค่ะ ตัวนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะเอาที่ช็อกบอลของเรานะคะ ที่เคลือบช็อกโกแลตแล้วเนี่ย ไปแช่ตู้เย็นทิ้งไว้นะคะ ประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ ให้มันเซ็ตตัวก่อนนะคะ แล้วก็สามารถที่จะทานได้แล้วค่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ อันนี้ก็คือหน้าตาตอนที่มันเซ็ตตัวแล้วนะคะทุกคน น่าทานไหม น่าทานมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะลองชิมให้ดู อือหือ ช็อกโกแลตมันกรอบมากเลยนะคะ อืม นี่ค่ะ เนื้อ มันปิดหน้าก่อน เนื้อมันจะประมาณนี้ ด้านในจะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ ทานแล้วมันก็จะแบบนุ่มๆ อืม อืม ฟินมาก ถ้าใครชอบอัลมอนด์นะคะ ตรงช็อกโกแลต dip เนี่ย สามารถที่จะอัลมอนด์เอาอัลมอนด์ป่นนะคะ มาผสมกับตัว dip ช็อกโกแลตนะคะ เวลาเรากัดไปเนี่ย มันจะได้ความกรอบของตัวอัลมอนด์ข้างนอกด้วยนะคะ แต่อย่าลืมว่าตัวเนี้ยคือกินมากไปก็ไม่ดีนะคะ อ้วนได้เหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าส่วนประกอบดีแล้วมันจะไม่อ้วนนะคะ จริงๆแล้วก็สามารถที่จะอ้วนได้ถ้าทานเยอะเกินไป เพราะว่า Energy Ball ก็คือมันก็จะมีพลังงานของมันนะคะ ตามกิโลแคลอรี่ ยิ่งทานเยอะมากแล้วเราก็ไม่ได้ใช้ นั่งเฉยๆ กินแล้วก็นอน กินแล้วก็นอน เราก็สามารถอ้วนได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยปริมาณที่แนะนำให้ทานต่อวันก็คือจะอยู่ที่ประมาณไม่เกิน สาม ลูกแล้วกันค่ะ คือส่วนใหญ่เดียเนี่ยจะกิน หนึ่ง ลูก แล้วก็เอาไปวิ่งนะคะ ตอนเช้า มันก็จะทำให้เราแบบสดชื่นอะนะคะ หรือว่าก่อนออกกำลังกายนะคะ เราก็สามารถที่จะทานได้เหมือนกัน เพราะว่ามันก็จะมีในตัวของดาร์กช็อกโกแลตนะคะ ที่มีคาเฟอีนหน่อยๆนะคะ มันก็สามารถที่จะกระตุ้นนะคะ เราเนี่ยให้สามารถที่จะแบบออกไปออกกำลังกายได้อย่างสนุกสนานนั่นเองค่ะ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยตัวนี้ก็คือมันดีต่อจิตใจค่ะ มันกินแล้วมันก็คืออร่อยด้วยนะคะ แล้วก็มีประโยชน์ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นข้าวโอ๊ตเอยนะคะ อัลมอนด์เอยนะคะ หรือว่าตัวดาร์กช็อกโกแลตเอง แล้วก็พวกโปรตีนที่เราใส่เข้าไป หรืออินูลิน อะไรพวกนี้ค่ะ ส่วนผสมต่างๆพวกนี้ล้วนแล้วแต่มีประโยชน์ต่อร่างกายทั้งนั้นเลยนะคะ หวังว่าวันนี้นะคะ เพื่อนๆน่าจะได้ไอเดียนะคะ ไปทำขนมกันเนาะ แล้วถ้าใครลองทำแล้วรสชาติเป็นยังไงนะคะ ลองมาเล่าให้ฟังกันหน่อยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะ บ๊ายบาย